ร้องได้เลยค่ะ
อ๋อเอาเลยเหรอ โอเคเอาใหม่
<laughs> ได้เลยค่ะ
ห้าสี่สามสอง หมอในหมอในหมอในมา จะจะจะหมอในหมอในหมอในมา ก็บอกว่านาในนาในแม่ให้มา ให้ตังไปทำสวยสวยเกินแบบกูไม่กลับสวยสวยแบบว่าตายควายดับหมอคะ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 ทำหน้าให้หนูได้ปะหมอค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 ะทำหน้าให้หนูได้ปะหมอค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 ะทำให้หนูเกิดใหม่แบบสวยสวยเกินแบบกูไม่กลับสวยสวยแบบว่าตายควายดับ
ว้า
โว้
ว
แล้วสวยจริงๆ
ใช่ สวยจริงๆ โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
และก็อยู่กับสองพิธีกรสาวเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ มิ้นท์ The Glass Girl ค่ะ
สวัสดีค่ะปัญญาฮาโตบิโตค่ะรายการคนละฮุกวันนี้นะคะเราอยู่กับพี่น้ำชาค่ะ
นี่ พี่ Namcha ค่ะ เย
โอ้โหเมื่อกี้นี้
้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดฮุกไปด้วยความสวยแบบหมอไหน่คะ
ใช
ใช
วันนี้มาโปรโมทเพลงชื่อว่าอะไรคะ
่ หมอไหนค่ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเพลงนี้ดีกว่าว่าทำไมถึงมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับเพลงหมอไหนขึ้นมา
อืม
อ่าฮะ
ใช่
เอ่อเพลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับ เหมือนอ้อนหมออะว่าแบบทำหน้าให้หนูสวยหน่อย
อืม อืม
ทำหน้าให้หนูปังให้หนูแบบสวยว่าตายควายดับอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
อ่า
หมอคะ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 ทำหน้าให้หนูได้ปะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
เอ
อ่
feel แบบ
อ
า
ทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยยาชาไม่ต้องเอาปังๆเลยนะอะไรมันก็จะเป็น feel แบบว่าเลิศเลิศเชิดเชิดปังๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อ่า
อื ม inspiration ของการเป็นหม่อไหนนี่มันเริ่มมาจากอะไรคะ
อืมใช
แบบว่า beauty standard ของคนปัจ่จุบันเลย
ใช ใช่ใช่
เริ่มมาจากตัวฉันเองนี่แหละก็คือต
อ่า
อืม
อนที่เราประชุมเรื่องเพลงใหม่ว่าเราจะทำ
ค่ะ
ในทิศทางไหนเผอิญว่าวันนั้นนะชาก็เหมือนไปแบบทำทรีทเมนต์หน้าพอดี
โอ้
แล้วก็ประชุมไปด้วยแล้วชาก็เลยรู้สึกว่าคิดไม่ออกก็เอาอะไรที่มันใกล้ตัวเอ๊ะ
อืม
ก็เลยแบบปิ๊งก็แบบเฮ้ยทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบหัตถการไหมเกี่ยวกับแบบ
อืม อืม
อืม
เหมือนทำนุ่งทำหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำให้มันเป็น
อ่า
feel แบบเพลงเต้นสนุกแล้วก็แบบ เออ เหมือนเป็นแบบมีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์มีความเป็นแบบมีฮิปฮอปบาง beat หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อเพลงให้มันเป็น feel แบบตลกตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs> อื
อืมหมอคะ
ค่ะ
ม
หมอคะหมอไหนหมอไหนมา
เออแบบอ่อนๆแบบยั่วๆบดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อ่า ซึ่งในมุมนี้คือพี่คิดว่าสำหรับเพลงนี้กับเพลงก่อนๆที่ผ่านมามันมีความแบบแตกต่างกันหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปในแบบของเราบ้าง
ชารู้สึกว่ามันอาจจะมีความแบบเซ็กซี่มากขึ้น
ค่ะ
อืม
มีความแบบยั่วๆบดๆมากขึ้น มีความแบบ แอล จี บี ที คิว ขึ้นมามากขึ้น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ชาแบบ enjoy ชาชอบชาชอบ
อืม
<laughs>
จริตแบบ
ตัวแม่
อ่า
เออจริตแบบ แอลจี บี ที หรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไร
อ่าฮะเอ
อ่
เงี้ยค่ะ ใช่
อ
า
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยมาโยงเข้ากับ เอ็ม วี ใช่ไหมคะซึ่ง
อืม
ตัว เอ็ม วี เนี่ยมีพี่ๆในวงการแวดวงที่แบบเออ influ เยอะมาก
อินฟูเยอะมาก
ใช่ค่ะใช่ก็ใน M ใน Music Video ก็ได้รับเกียรติจากเอ่อก็มีอ่ามีรัศมีแข จีน่าเดอะเฟส
อืม ค่ะ
อ่ามีฟุกกะล่อนมีโมจิรัชยามีน้องจุงอาเชนจาก
อืม
เอ่อ จี เอ็ม ที วี
อ่า
คือ รวมตัว <laughs> รวมกันเยอะไป
รวม
<laughs> อ
หมดเลย
ดาว
เอ่
า
<laughs> แล้วได้ใครมา
อ
featuring เพลงนี้
เออ
อ๋อได้พี่นัทนิสานิสา
ด้วย
ค่ะอืม
มณีอันเนี้ยคือเขาเป็นเหมือนพอมันจะมีท่อนแรปที่ว่าเฮ้ยเอาใครมาดีนะที่แบบเหมาะกับเพลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีความเป็น แอล จี บี ที คิว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าคิดไม่นานเลยเนี่ยแหละเหมือนไม่ต้องพูดเยอะ
<laughs> อ่า
ก็เลยต้องแบบน้องนัทต้องอัญเชิญน้องนัทมาเพลงนี้คือหนูเท่านั้นอะไรอย่าง
อืม อ่
อื
เงี้ยใช่
ม
า
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างคะการร่วมงานกันเหมือนพี่นานิสาก็แรปครั้งแรกด้วย
ใช่ เออ
ใช่ไหมเอ
<laughs>
อ
ใช่ใช่เขาทำได้ดีมาก
<laughs> อืม
แล้วก็แบบคือตอนแรกอะเขาก็เป็นห่วงว่าเขาเขาไปแล้วเขาจะแบบคือเขาไม่ร้องเพลงไงคะ
อื
อ่า
ม
ชาก็เลยบอกว่าไม่ต้องร้องมาพูดมาพูดท่อนเนี้ย
ใช่ <laughs> อืม
มาพูดเลยแต่เอาพูดแบบโยเอาพูดแบบเสียงแบบ
อืม
จริตจริตหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเขา
อ่
อ่
ก็แบบ
า
า
ทำดีดีค่ะ
อ่า
อืม
ใช่
ซึ่งความยากง่ายในกองนี้มีอะไรมีอุปสรรคอะไรไหมคะหรือว่าทุกอย่างมันผ่านไปได้ดีมาก
อ่า
ไม่มีเลยอ่ะดีมาก
โอ
อ๋อ
แล้วก็แบบลูกค้าทาง
้
The Clinic เป็นผู้ใหญ่เป็นสปอนเซอร์ของ เอ็ม วี นี้
อ่า
ก็น่ารักมากทุกคนแบบให้ความร่วมมือดีมากแล้วก็แบบ
อืม ค่ะ
เหมือน บางคนอะมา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 อยากมาดูอยากมาอะไรคือเขาชอบชอบเนื้อเพลง
อ่
อ่า
รู้สึกว่าเนื้อเพลงมันโดนดีอะไรอย่างเงี้
า
อืมถือว่าดี
ยค่ะใช่
เพราะ
มาก
ใช่เพราะว่าฉากข้างในก็คือเหมือนแบบมีปาร์ตี้สนุกตอนแรกตอนแรกพี่ Namcha จะเป็นแบบเหมือนพนักงานออฟฟิศธรรมดาก่อน
อ่ะพนักงานออฟฟิศแบบเฉิ
อ่าเอ
อ่าช่วยช่วยเล่าช่วยเล่าเรื่อง
มๆอะไรอย่างเงี้ย
อ
ใน เอ็ม วี สักเล็กน้อยให้คนดูได้ฟังหน่อย
อ่า
Music วิดีโอเนี้ยนะคะก็เป็น reference มาจากหนังเรื่อง Devil Wears Prada
อ่า
นะคะซึ่งนัทจะเป็นเจ้านาย
อืม
ของชาแล้วจะเป็นเหมือนพนักงานเฉมเฉมเบอร์เบอร์คนหนึ่งในออฟื
อ
อืม
ฟิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบเป็น
ม
feel แบบเธอไป make over
อืม
เธอไปคลินิกเลยเปลี่ยนแปลงซะ
อ่าฮะ
ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ทำสวยซะ
เออ
ก็แบบออกมาแล้วก็กลายเป็นแบบโอ้แบบ ว้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปาร์ตี้ด้วยกันเป็น
อ่าสวยเลยอ่าอ่าอ่า
feel นั้นนี่ก็เป็นแบบเนื้อเรื่องค่ะ
อืม
อื มใครอยากไปดูก็เข้าไปดูใน Music วิดีโอได
เอ้ อมาคุยถึง feedback หน่อยอยากรู้ว่าพอ่เราปล่อยเพลงออกไปแฟนคลับที่เขาแบบเห็นเราในมุมก่อนหน้านี้กลับมาเป็นแบบนี้ดูโตดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาว่ายังไงกันบ้างอะคะ
ใช
เขาเขาบอกว่าปังมากแม่
เออ
แล้วก็จะมีคอมเมนต์แบบ
อืม
เฮ้ยแบบเหมือนแบบมันเป็นสิ่งใหม่นะมันเป็นการรวมตัวกลุ่มใหม่ๆ
อื
เป็น
อืม
ม
แบบเฮ้ยทุกคนดูแบบเคมีเข้ากันดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนคลับน้องจุงก็เต็มไปหมดเต็มคอมเมนต์
อืม
อื
แล้วก็แบบ
อืม
ม
คือดีอย่างวันแรกปล่อยมาคอมเมนต์แบบเกือบพันคอมเมนต์
ค่ะ โอ
วัน้แรกที่ปล่อยมาซึ่งแบบเฮ้ยผลตอบรับมันดีมาก
อือหือค่ะ
อ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
า
อืม
เขาก็คนก็แชร์คนก็เต้นแล้วก็ตอนนี้มี dance challenge กันด้วยเรามี
อ๋อ
อืม
เต้นแล้วก็แบบลุ้นรับ iPhone สิบหก Max Pro Max
โอ
ก็ยิ่ง้ส่งเพลงเข้าไปอีกอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็
อ่
อ๋อ
แบบเต้นกันเต็มเลยใน
า
TikTok อะไรเงี้ย
ว้า
สุด
ว
ใช่
ยอดสุดยอดมากๆเอ้ย challenge หน่อย
อย่างนี้อยากจะให้สอนไหม เอออยากอยากให้พี่สอนท่าที่แบบพอเต้นตามได้ลงใน TikTok ใช่มัน
อ่าได้ ได้
มา
เป็นยังไงอะไรไงบ้างคะ
มันต้องยืนไหมอ่ะหรือจะเอาแบบนั่ง
เอาแบบเวอร์ชันนั่ง
เอาแบบ
อ่า
ก็ได้
อ่า
โอเค
ง่ายๆค่ะ
มันก็จะเป็นให้คนทั้งโลกถามว่าทำหมอในหมอในหมอในมา
ว้าว
ปึ้งถ้าจะทำหมอในหมอในหมอในมาป่ะป่ะก็บอกวันแล้วก็ซ้ำอีกรอบ
เออ อ่
อ่า
นาในนาในแม่ให้มาให้ตังไปทำสวยสวยเกินแบบกูไม่กลับสวยสวยแบบว่าตายควายดับ
า อุ
เอ้อ
ซึ่งแบบ
ยเออ
ก็ไปเล่น challenge กันได้ต้องติดแฮชแท็กอะไรไหมคะ
เออ
อ่าก็มีติดแฮชแท็กหมอไหน Namcha Namcha แล้วก็เอ่อ
หมอไหน
dance dance challenge หมอไหน dance challenge ค่ะ
อ่
ม
ใช่ค่ะ
าอุ้ยเข้าไปเล่นกันเยอะๆเพราะว่ามีลุ้นรับของรางวัลด้วยเผื่อว่าจะเป็นพวกเราไงเออ
า จริง โอ้ อ่าหรือว่า
ถ้าพวกหนูไปเล่นก็ฝาก
มี
เข้าไป
ฝากด้วย
iPhone สิบหกหรือยัง
พิจารณา ตอนเนี้ยหนูมี <laughs> แต่ว่าเอาอีกเครื่อง
อ้าวมีแล้วเอาอีกเครื่อง
เอาอีกเครื่องเอาอีกเครื่อง
เอามาอีกเครื่องก็ได้โอเค
อ่านั้นก่อนจะไปเข้าคำถามของรายการขออีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเพลงนี้เป็นเกี่ยวกับหมอไหนใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
Namcha มีความคิดเห็นยังไงกับ beauty standard ในปัจจุบัน
อ่า ใช
อ่า
่
ชารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เด็กแบบกล้าที่จะกล้าที่จะเป็นอะไรที่แตกต่างมากขึ้น มีความครีเอทีฟใน beauty standard เหมือนเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องสวยเหมือนใครอะ
อื ม
ค่ะ
มากขึ้น
อืม
ซึ่งซึ่งชาว่าดีนะ
อืม
แล้วก็
อืม
บางคนเขาก็หน้าตาเก๋ๆเขาก็ภูมิใจที่เขาเก๋แบบนั้นอะไรเงี้ยแต่อย่าง
อื
beauty standard ฉันมองว่าอืมมันแต่ละคนมันต่างกันนะ
ม
แล้วแต่คนเลยแล้วแต่ละแบบก็คือสวยต่างกัน
อืม
ตัวเราเองเราก็มั่นใจในแบบของเรา แต่เราไม่ต้องการที่จะไปเป็นแบบเหมือนใครอ่ะ
อ่
อืม
แล้วเราก็มีความสุขที่เราเป็นเราอย่างเงี้ย
า
อื
ค่ะ
เหมือนสร้างความมั่นใจในรูปแบบของตัวเอง
ม
ใช่ใครที่ชอบทำ
อ่
เออ
หน้าก็ทำสิถ้า
า
ใช
ทำแล้วสวย่ก็ทำไป
อืม
เอ้
ต้อง
มันไม่เหมือนแต่
ย
ทำอืมอ่
ก่อนแล้วที่ว่าแบบ
ใช
า
ว่า
่
ไม่ต้องแอบเนาะ
อืมเหมือนแบบอ่ะ
เออ
อืม
ถ้าเธอที่ว่าเธอสวยเธอทำเลยเอาที่เธอ happy เลยถ้าทำแล้วปังก็ทำอะไรอย่างเงี้
อืม เอ
อ่า
ย
อ
ปังปัง
ส่งเสริม
ใช่
อ่าปังปัง
ทำสวยวันนี้ก็สวยชาตินี้ไงเอ้
เจ ง
เห็นว่าเห็นว่า
<laughs> เนื้อเพลง
เออเนื้อเพลงมาแล้วโอเคทีนี้เรามาเข้าสู่ช่วงของรายการของเรากันดีกว่านะคะก็เข้าสู่ฮุกแรก
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่ Namcha มาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ดีๆของตัวเองเป็นเรื่องราวที่เราเจอมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ก็ได้อะไรเงี้ยเรื่องอะไรก็ได้ขอหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าประสบการณ์ดีๆนะประสบการณ์ดีๆคือ
มันเยอะจนแบบเลือกไม่ถ
ใช่แบบเป็นฮุกที่มันแบูบ
กอ่า
ฮุกนี้มันแบบปล่อยออกมาแล้วมันจึ้งมาก
ซัดออกมาเลย
ขอหนึ่งเรื่องเด็ดๆเลยค่ะ
ตอนคลอดลูกอะค่ะ
โอ
ใช่ไม่เพราะ
้
อืม
ชามีลูกแล้วรู้หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยว่าหลายๆคนจะไม่รู้เอ่อ
<laughs>
moment ที่แบบคลอดคลอดลูกคลอดน้องแล้วมีน้องมาแบบอยู่ตรงนี้
อืม อืม
ครั้งแรกที่เราได้เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือแบบสุดๆคือใครที่เป็นแม่จะรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่จะอธิบายได้ต้องแบบต้องเจอเอง
อืม อืม
อ
มันเป็นแบบ
อืม
ืม
moment แบบมันดี
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่แบบความรักมันยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตส่วนอันที่สองก็ถ้าอะไรนะ
อ่า
sad
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยายความเรื่องดีก่อนอ่า
อ่า อ่า เออเออขยายความเรื่องนี้ก่อนอ่ะโอเค
อ๋อโอเค
มันเหมือน feel แบบว่าพี่ Namcha อุ้มท้องมาเก้าเดือนแบบที่ยังไม่เห็นสิ่งที่เราแบบ
อืม
ถูกมัน
ทุ่มเทใช่ไหม
อ
เหมือนแบบเราเจอืเขาในอัลตราซาวด์อะ
ม
อ่
ตลอดเวลาประมา
อ
า
ณเก้าแปดเก้าเดือนอะเจอเขาเห็นหน้าเขาตื่นเต้นจังแบบมันแบบมันอยู่กับเขาอยู่อย่างเงี้ย
ื ม เขารู้สึกเหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเลยไหมคะแบบว่ามันพอเรามีมีน้องอยู่ในท้องอย่างเงี้ยเออแบบว่ามันรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่กับเราไหมหรือว่าก็
อืม ไปไหนด้วยกันอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมอืมใช่ใช่
แค่ก็แค่เป็นท้องเฉย
ก็รู้สึกว่ามันมีอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้เวลานอนแล้วก็จะแบบดิ้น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 อะไรอย่างเงี้ยตลอด
อ
ๆอื
จริงๆก็แอบ
ืม
ม
คิดถึงความรู้สึกนั้นนะ
อ่า
หรือว่าอนาคต
อุ๊ย
เออ
ไม่
อ่า
เอออ๋อ <laughs> อ๋อยังยังยังอ๋อแต่
คงไม่คงไม่
<laughs>
ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเราเลยใช่ไหม
อื
ใช่ค่ะ
อืม
มโอเค
โอเค
เรามีหมัดฮุกที่ปล่อยออกไปดีๆแล้ว
ใช่ ใช่
อันนี้แหละเป็นหมัดที่แบบโหสวนกลับมาเลยแบบว่าความยากลำบากที่ต้องเจอใน moment ตอนนั้นเลยที่แบบแชร์ให้ฟังหน่อย
ใช่
โอ้อันนี้ก็อันนั้นอันนั้นเกิดเนาะ
ค่ะ
อันแรกเกิดอันนี้คือเสีย
อ๋
อ่า
เสีย
อ
เสียคุณพ่อ
อืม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 
ใช่ค่ะเมื่อประมาณปีกว่าที่แล้ว
ค่ะ
ก็ช็อกอะมันเป็น moment แบบช็อกตอนนั้นน้ำหนักลงมาเหลือแบบสี่สิบสี่อย่างเงี้ยจากแบบสี่สิบเจ็ด
อืม
อืม
ภายในประมาณหนึ่งอาทิตย์
อืม
คือไม่กินข้าวคือเข้าใจแล้วคนที่แบบเหมือนเศร้าจนทานข้าวไม่ลงมันเป็นยังไง
อืมอืม
เราเพราะอกหักมากี่ครั้งเราก็ไม่เคยเศร้าขนาดขนาดกินไม่
อ๋
อืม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 
ได้เรากินได้ดีด้วย
อ
อืม
<laughs> นึกออกปะแต่แบบ
ตายละ
อันเนี้ยมันคือเหมือนมันกินไม่ได้จริงๆเรา
อืม
อืมอืม
กินฉันไม่อยากกินรู้สึกการกินเป็นเรื่องทรมานสำหรับฉันมากเลยฉันแบบเบลอไปเลยเหมือนเสียศูนย์ไปเลย
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อ
อ
เราเรา
ืม
ืม
แค่เหมือนเวลาที่เราเสียเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่สูญเสียสิ่งที่รักอย่างเงี้ยมันมีหลายคำถามที่เกิดขึ้นที่ที่มันไม่สามารถที่จะแบบได้คำตอบแล้วเขาไม่อยู่เพื่อที่จะตอบเราหรือว่า
เออให้ตอบเรา
อืม
หรือแบบ มีหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้
อ่า
ได้ดีกว่านี้
อืม
เข้าใจ
เออแต่สุดท้ายแล้วมันก็เราก็ต้องยอมรับยอมรับความจริง
อ่า
มันเรายากมากที่จะ move on แล้วก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลยเป็นแบบนานมากอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้าง
อืม
ค่อนข้างยากมากจริงๆใช่ค่ะ
หนัก อืม
ใช่
แล้วอยากอยากรู้ว่าตอนนั้นที่เรารู้สึกดาวน์โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเรามีวิธีการจัดการหรือว่า
อืม
แนะแนวทางให้กับคนที่อาจจะพบเจอเหตุการณ์ณตอนเนี้ยคือเราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างที่ทำให้เราแบบสามารถใช้ชีวิตต่อเดินหน้าต่อได้อะไรเงี้ย
อืม
ณตอนนั้นมันคือ มันรู้ตัวเองว่าอ๋อเราเราไม่ปล่อยวาง
อืม
เราไม่ได้ปล่อยวางเราถึงวน
ค่ะ
อ่า
เราถึงวนอยู่อย่างนี้วนด้วยความรู้สึกหลายความรู้สึกมากความรู้สึกโทษตัวเองความรู้สึกว่ามันเป็นเพราะฉันหรือเปล่า หรืออืมฉันควรจะทำดีกว่านี้ถ้าเขาอยู่ตรงนี้หรือมันวนอะ
อื
อืม
ม
แต่สิ่งที่ทำให้ move on ได้ก็คือ ปล่อยวาง มันแก้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นปล่อยและสิ่งที่จะดีที่สุดตอนนี้ก็คืออยู่กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ยังหายใจอยู่คือทำให้ดีไม่ใช่มา
อืม
repeat step นี้อีกรอบ
อ
กับคนใหม่
อืมือืมอืมอืม
ม
นึกออกไหมคะ
อืม
อันนะผ่านไปแล้ว
อืม
เลิร์นที่จะให้อภัยตัวเอง และและแบบเดิน
move on
อ
เดินไปข้างหืน้า
นะอ่า
ม
อืมใช่
เข้าใจเลยแบบเรื่องแบบนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาเนาะแบบเรา
ว้าว
ใช้เวลา
เจอสถานการณ์นี้เป็นครั้งแรกเชื่อว่าแบบว่าไม่ได้เจอกันได้สองครั้งอะไรอย่างงี้
อืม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 
ก็ใช้เวลาพิสูจน์แล้วก็ move on อยู่กับคนที่เรารักต่อ
อื ม
อ่า
ไปทำให้ดีอ่า
อ่า
ทำให้ดีในอนาคต
โอเคผ่านไปแล้วสองฮุกมาถึงฮุกสุดท้ายนะคะอันนี้เชื่อว่าพี่
อ่า
Namcha ทำได้อยู่แล้วก็คือ
อืม
เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงค่ะร้องเพลงที่เรารู้สึกชอบตอนนี้แล้วก็ติดหูเป็นหนึ่งฮุกของเพลงคนอื่นห้ามเป็นเพลงตัวเอง
อือหือ
ได้ค่ะ
อ่า
ยากไหมคะ
เดี๋ยวนะขอคิดแป๊บนึงนะ
<laughs>
เพลงเก่าก็ได้อะไร
ได้ค่ะ
ได้เ
อย่างเงี้ยก็ได้
ได้หมดเลยทุกเพลงภาษาอะไรก็ได้
ลย สากลก็ได้เออ
โหเก่ามากเลยอยู่ๆก็คืออยู่ก็มีเพลงนี้เข้ามา
อ่าได้ได้
ได้ค่ะ
ยามเธอจากไปครานั้น รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักเพียงแค่เธอ
อื
หวานมาก
ม หนูรู้จักนะเพลงนี้ทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะปกติชอบฟังเหรอ
อ่า
อยู่ก็เข้ามา
อื
ใช่อยู่ก็เข้า
งอ
ม
มาแต่ว่ามันไม่ได้ฟังมันนานเป็นสิบสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อื มก็เลยเลือกเพลงนี้
รู้สึกว่ามันน่ามัน
จริง
มันมันมีความ sweet
อืม
มีความอ้อนมีความแบบหวานดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่
อ่
ใช่
าโอเค
า โอ้ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยเห็นแบบว่าพี่ Namcha มานานมากๆแล้วตั้งแต่แบบรักแท้
ใช่ อืมอืมอืม ใช่แล้วเราก็ร้องกันอยู่นะปัจจุบันก็ยังร้อง
<laughs> จริงอยากอยากฟังอยากฟังอีกสักรอบในรายการได้ได้
อ๋ อ
รักแท้เหรอ
ไหมใช่
ใช่
อ๋อ
ขอฟังสักรอบนะ
ฟังสดๆเออ
อ๋อ พอคิดว่าพอคิดว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ
ใช
ค่ะค่ะ
รู้จักพี่
่
Namcha เลยอ่า
รักแท้รักที่อะไรแต่ไปใส่พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดี รักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์ รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้จ่าย รักแท้ต้องทำอะไร ต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกัน ไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน
อืม
ชอบมาก <laughs> ได้ฟัง
ใช่
ค่
แล้ว
จริงๆเย
ะ
อ๋อ
้ ดีใจดีใจ
ค่ะ
ใช่แต่ก็
อืม
เพลงใหม่มาแล้วก็ฝากผลงานเพลงใหม่กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ หมอไหน Namcha ชิรนัท featuring นัทนิสามณีนะคะ สามารถไปฟังได้ที่ Music Streaming ทุก Channel เลยนะคะ แล้วก็ Music Video สามารถเข้าไปดูที่ YouTube ของชา N A M C H A ค่ะ
อ่า
นี
และสามารถติดตามข่าวสารพี่
่ครับผม
Namcha ได้ช่องทางไหนบ้างคะ
Instagram ค่ะ Namcha underscore T E A ค่ะ
นี
อืม่
โอเค
แล้วเร็วนี้จะมีโอกาสได้ไปเจอพี่ Namcha ร้องสดๆบ้างไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวบอกใน ไอ จี นะ
อ่า
เอ้ ยใช่ถ้าใครอยากดูต้องรอไปติดตามกันดูนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะ
ฝากติดตามทั้งเพลงแล้วก็ช่องทางโซเชียลด้วยอ่า
ใช่ครับโอเค ซึ่งในวันนี้เรามีผู้สนับสนุนอ่า
สปอนเซอร์ใจดีค่ะขอบคุณร้านอาหารแซ่บอินดี้นะคะ
ใช่ครับ ค่ะแล้วก็ ซี เอ็ม ซี Music กองไทยทำด้วยใจค่ะ
และวันนี้ต้องขอบคุณเป็นพิเศษเลยก็คือพี่น้ำชาค่ะ
Namcha ค่ะ เย้
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ดีใจมากๆใช่ที่
ะ
อืม
ได้เจอกับพี่ในวันนี้ แล้วก็
จริง
ฝากทุกคนนะคะ เข้าไปฟังเพลงของพี่กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ฝากทุกคนติดตามเพจของเราด้วยนะคะ Banana Max นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนรอติดตามครั้งต่อไปว่าเราจะได้เจอกับศิลปินท่านไหนนะคะ
อืม
ก็รอติดตามกันนะคะอี
สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราไปก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ เย้บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> บ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ
นี่